สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้เรามาเจอกันอีกนะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาพิจารณาเส้นจำนวนนะคะง่ายๆเส้นจำนวน อันนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ลบสอง อันนี้ก็คือเส้นจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มเราได้เรียนมาแล้วนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนเต็มก็คือบนเส้นจำนวนนั้นนะคะจำนวนที่อยู่ทางด้านขวา จะมีค่ามากกว่าที่จำนวนที่อยู่ทางด้านซ้าย เช่น หนึ่ง มากกว่า ศูนย์ สอง มากกว่า หนึ่ง ศูนย์ มากกว่าลบหนึ่ง ลบหนึ่ง มากกว่าลบสองนะคะ อ่าทีนี้พอเป็นทศนิยมอ่า ถ้าเรามีจุดอยู่ตรงนี้กึ่งกลางระหว่างศูนย์กับหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยม อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ หนึ่งจุดห้า กึ่งกลางระหว่างศูนย์ไปหาลบหนึ่งก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดห้า จากลบหนึ่งไปหาลบสองก็จะเป็นลบ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะเห็นว่า ระหว่าง ลบ ศูนย์จุดห้า กับ ลบหนึ่งอะไรมีค่ามากกว่ากันก็ต้องเป็นลบ ศูนย์จุดห้า มากกว่าลบหนึ่งเพราะว่าลบ ศูนย์จุดห้า อยู่ทางด้านขวาของลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลบ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า ลบอ่าลบ หนึ่งจุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า นะคะ อ่าลบ หนึ่งจุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า อะไรมีค่ามากกว่ากัน ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า มากกว่า เพราะว่า ศูนย์จุดห้า อยู่ทางด้าน ขวา ของเส้นจำนวนนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือจำนวนที่เป็นบวกย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนที่เป็นลบนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะเปรียบเทียบนะคะ เราจะต้องเปรียบเทียบ จำนวนที่อยู่ หน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะะดูตัวอย่างเลยแล้วกัน ถ้าเราจะเปรียบเทียบระหว่าง สิบสองจุดหนึ่งสี่ กับ สิบเอ็ด จุดเก้าห้า อย่างเงี้ย อะไรมีค่ามากกว่ากันเราก็ต้องเปรียบเทียบหน้าจุดก่อนนะคะ อันนี้เป็นสิบสองอันนี้สิบเอ็ด สิบสองย่อมมากกว่า สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น สิบสองจุดหนึ่งสี่ มากกว่า สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ต่อไปถ้าสมมติว่าเป็นลบ หนึ่งจุด สี่แปด กับลบ หนึ่งจุด หนึ่งสามหก อะไรจะมากกว่ากัน เราก็ต้องดูหน้าจุดก่อนอ่าหน้าจุดเป็น ลบหนึ่งเหมือนกัน นะคะ ต่อไปตำแหน่งที่หนึ่งคู่กับตำแหน่งที่หนึ่งเราเปรียบเทียบเป็น อยู่ในหลักเดียวกันเลยนะคะ อ่าอันนี้คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนกันคู่กับตำแหน่งที่หนึ่ง ระหว่างลบสี่กับลบหนึ่งอะไรมีค่ามากกว่ากันก็ต้องเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้น ลบ หนึ่งจุดสี่แปด จึงน้อยกว่าลบ หนึ่งจุดหนึ่งสามหก ถ้าเรามี ลบ ยี่สิบจุดสามหนึ่ง กับ หนึ่ง จุดหกสี่ อะไรมีค่ามากกว่ากันคะ ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดหกสี่ มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่า หนึ่งจุดหกสี่ เป็นจำนวนที่เป็นบวก ส่วนลบ ยี่สิบจุดสามหนึ่ง เป็นจำนวนที่เป็นลบจำนวนบวกก็ต้องมากกว่าจำนวนลบนะคะ ถ้ามี สิบสอง อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามหกสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุด สาม หกสี่ศูนย์ เติมอะไรดีคะตรงนี้ อ่าเราก็ดูหน้าจุด หน้าจุดอ้าวเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากันนะคะตำแหน่งที่หนึ่งคู่กับตำแหน่งที่หนึ่งอ่าสามเหมือนกัน ต่อไปตำแหน่งที่สองเลขหก อ่าเลขหกเหมือนกัน ต่อมาตำแหน่งที่สาม สี่เหมือนกันนะคะแล้ว ตำแหน่งที่สี่อันนี้ไม่มีนะคะไม่มีส่วนอันนี้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็มีค่าเท่ากัน นะคะ ต่อไป ลบ ห้าสิบ หกจุดสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่ กับ ลบห้าสิบหกจุด หนึ่งเก้า อะไรมีค่ามากกว่ากัน เราก็ดูหน้าจุด ลบห้าสิบหกเหมือนกัน ลบห้าสิบหกเหมือนกัน ตำแหน่งที่หนึ่ง สามอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งแต่เผอิญว่าอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งก็เป็นลบ ศูนย์จุดสาม อันนี้ตำแหน่ง ที่หนึ่งก็เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นระหว่าง ลบ ศูนย์จุดสาม กับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรมีค่ามากกว่ากันก็ต้องเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มากกว่านะคะ เจ็ดจุด หนึ่งสองสาม หก กับ สิบเจ็ด จุด หนึ่งสองสามหก เปรียบเทียบสิคะอ้าวหน้าจุดอ่าหน้าจุดเจ็ด ส่วนหน้าจุดตัวนี้เป็นสิบเจ็ดเราไม่ต้องมองอะไรแล้วเพราะฉะนั้นสิบเจ็ดย่อมมากกว่า เจ็ดอยู่แล้วนะคะ ต่อไป ลบ สามจุด ห้าหกสี่ กับลบสามจุด ห้า สี่ หก หน้าจุดเหมือนกันเลยคือลบสาม ต่อไปตำแหน่งที่หนึ่ง ห้าเหมือนกันตำแหน่งที่สองอันนี้เป็น ลบหกอันนี้เป็นลบสี่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรมากกว่ากันคะก็ต้องเป็นลบสี่มากกว่าลบหกนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ลบ ยี่สิบสามจุดสามแปด กับ ลบยี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อะไรมีค่ามากกว่ากันหน้าจุดอันนี้เป็นลบยี่สิบสามหน้าจุดอันนี้เป็นลบยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นลบยี่สิบสามก็ต้องมากกว่าลบยี่สิบสี่นะคะเป็นยังไงคะไม่ยากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการเปรียบเทียบทศนิยม ยังไงก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ